ก่อนแล้วค่ะมาถึงก็ รับประทานอาหารเที่ยงก็เลยไม่ทราบรายละเอียดอะไรมากนะ อพอมาถึงก็ได้รับการ ต้อนรับจากจากแม่ครัวนะคะแล้วก็คณะท่านแม่ชีในการ จัดหาที่พัก
เราปฏิบัติเรื่อยๆนะผู้ชายเราปฏิบัติเรื่อยๆ
จัดหาที่พักให้ให้อย่างดีเลยนะคะ มีความรู้สึก มีความรู้สึกว่า มีความรู้สึกผิดนะคะที่ ในการมาครั้งนี้เพราะว่าการเตรียมตัว ของนักเรียนเองแล้วก็คุณครู ยังไม่ถูกระเบียบของทางวัดเท่าไหร่นะคะ ซึ่งซึ่งมีความรู้ผิดรู้สึกผิดอย่างยิ่งเลยนะคะ ก็ ท่านแม่ชีก็เลยให้ คำแนะนำต่างๆในเรื่องของการ แต่งกายการปฏิบัติการปฏิบัติตัว นะให้คุณครูผู้หญิงเนี่ยได้ปฏิบัติธรรม ไม่ให้ยุ่งกับเด็กซึ่งหลายครั้งที่เราเรายังแอบคุยกันอยู่ นะคะซึ่งท่านแม่ชีบอกว่าอย่าอย่าสนใจเด็กให้เรามุ่งปฏิบัติธรรมอย่างเดียวนะคะ ส่วนในการปฏิบัติธรรมเนี่ย ตัวตัวหนูเองเนี่ยนะคะ ไม่ค่อยที่จะได้มีโอกาสได้เข้าวัด ไม่ไม่ค่อยได้สวด สวดมนต์เช้า สวดวัดเช้านะคะทำวัดเย็นนี่ไม่ไม่ค่อยมีโอกาสเท่าไหร่ แต่ในการมาครั้งนี้เนี่ยหกวันเนี่ย ก็ได้มีส่วนร่วมในการ ทำวัดซึ่ง ซึ่งเป็น มีความรู้สึกว่ามันมีพลัง
เดี๋ยวออกไปทีละคนครับออกมาทีละคน
นะคะ ในการสวดในแต่ละบทเนี่ยมันแฝงคติมีข้อคิด หลายเรื่องซึ่ง ซึ่งมันน่าจะดีถ้าทุกคนได้นำไปปฏิบัติแล้วก็สวดเป็นประจำคุณครูกนิกาคุณครูทิศนีก็ เสวนาเกี่ยวกับเรื่องของธรรมะให้ฟังบ่อยแต่ว่า ก็ไม่เข้าถึงถึง ถึงรสพระธรรม เพราะหนูไม่มีไม่ค่อยมีโอกาสไม่ไม่ค่อยได้ทำค่ะถ้าตอนกลางคืนนี่ก็แค่ไหว้พระ แต่ก็ไม่ค่อยได้สวดมนต์ ก็ตั้งใจว่าจะทำจะทำแต่ก็ นานๆทำที ไม่ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่นะคะ ในในชีวิตจริง ในเรื่องของการปฏิบัติ เริ่มต้นก็ยังไม่เข้าใจว่าที่เข้ามาปฏิบัติธรรมเนี่ยเข้ามาทำอะไร แล้วก็เรื่องของการเจริญภาวนาก็ยังไม่เข้าใจว่าเขาทำยังไง ก็ก็คิดว่าในการ ปฏิบัติตัวเนี่ยก็ให้คิดดีทำดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปวัดก็ไปวัดในวันสำคัญทำบุญ ก็ คิดว่าเออทำเพียงเท่านี้ แต่พอมาทำจริงๆมันมีอะไรลึกซึ้งกว่านั้นเจ้าค่ะ ครั้งแรกที่ที่เดินจงกรม ชั่วโมงแรกนี่เป็นอะไรที่ ที่ทรมานที่สุดเพราะว่าไม่ไม่เคยได้ปฏิบัติ ร่างกายก็เจ็บปวดปวดเท้าปวดหลังปวดคอ แล้วก็ง่วงเปลี่ยนท่าบ่อยมากแล้วไม่มีสมาธิเลย ใช้สายตาดูนักเรียนดูเพื่อนรอบข้างกังวลว่าจะทำถูกหรือทำผิด จะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ ทีนี้ ท่านแม่ชีก็มาชี้แนะ วันที่สอง เข้าใจว่าการรู้จักตัวเนี่ย คือคือจับดูแล้วรู้สึกเดินแล้วไม่ง่วงก็พยายามทำ ทำยังไงก็ได้ให้ไม่ง่วง แล้วก็บอกตัวเองว่ามีสติมีสติเดินไปก็บอกว่ามีสติห้ามคิดเรื่องอื่น ถ้าคิดก็ กลับมานับก้าวบ้างค่ะเดินแล้วก็นับหนึ่งสองสามคือทำยังไงก็ได้ให้ไม่ง่วง สรุปว่า วันที่สามนี่เดินได้แต่ว่า คือทำด้วยด้วย จิตที่ที่บอกว่าให้มีสติให้มีสติโดยที่ไม่ไม่รู้ว่า นี่นี่ ถูกหรือผิดเจ้าค่ะ พยายามบอกตัวเองว่าให้มีสติให้มีสติเวลา เวลาเดินบางครั้งง่วงง่วงก็เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าก็ไม่ง่วงก็เดินได้จับจับแขนดูอะดูว่า มีสติเข้าใจอย่างนี้ แล้วก็เดินต่อทีนี้รู้สึกปวดเมื่อยปวดเท้าปวดหลัง ก็เปลี่ยนท่า
นี้จะนำเอาวิธีที่เราแก้ไขปัญหาต่างๆแบบนี้ไปทำต่อที่ บ้านหรือที่ทำงานได้ไหม
หนูคิดว่าต้องฝึกปฏิบัติอีกนิดค่ะอีกอีกมากค่ะเพราะว่า รู้สึกว่า เป็นคนที่ ชอบคิดแต่ไม่ค่อยชอบพูดเท่าไหร่
อืม
จิตเลยไม่ค่อยนิ่งเจ้าค่ะ
อืม ทีนี้การคิดเนี่ยเราตอนนี้เรา มีความ รู้สึกต่อความคิดเนี่ย เห็นความแตกต่างระหว่างสองอันนี้ไหม
ตอนนี้ รู้มาบ้างเจ้าค่ะ
อืม
เพราะว่าบางครั้งนี่เวลาเดินไปเนี่ย ความคิดมันมันแวบเข้ามา แล้วก็ตั้งสติใหม่บอกว่าห้ามคิดตอนแรกบอกว่าห้ามคิดให้เดินเดินเดินไม่ง่วง พอเดินไป ปวดเท้าปวดหลังเดินเดินต่อไปอีกเราก็ไม่ง่วงพอหลังจากนั้น มีความรู้สึกว่ามันมันเดินสบายสบายเจ้าค่ะเดินไปโดยที่ไม่ต้องคิดอะไร แต่มันก็มา มามาแป๊บนึงก็หาย แล้วหลังจากนั้นง่วงอีก ก็ก็ก็ทำอย่างเดิม มันเป็นบางครั้งเจ้าค่ะที่ที่รู้สึกตัว
ก็หวังว่าจะนำเอา ความรู้สึกตัวที่ได้ฝึกมาตรงนี้น้อยๆนะ เอาไปทำต่อไม่สักสองสามครั้งนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะดีขึ้น ก็ต่อไปอาจารย์คนสุดท้าย คุณสมยศ
พี่นั่งนี่ก็ได้
กราบนมัสการพระคุณเจ้า ทุกรูป เรียน คณะคุณครูโรงเรียนบ้านไผ่โทนและก็นักเรียน ที่รักทั้งหลาย กระผมนายสมยศปีนสุ ก็ โอกาสนี้ ใช้เวลาสักประมาณสักครู่หนึ่งสักเล็กน้อยนะครับ การที่อาจจะเล่าถึงความรู้สึก ที่ได้ มา ในวัดแห่งนี้ วันแรก ที่ได้เข้ามาเลย เราก็ว่าไม่ได้เตรียมตัว เตรียมเสื้อผ้าอะไรมาสักชุด ก็คือพาครอบครัวมาด้วย วันนั้นเป็นวันวิสาขบูชา ก็ว่า จะมาดูเด็กๆนักเรียนทำกิจกรรม เพราะไม่รู้ว่า ในโครงการนี้ ทางวัดเขาให้ทำอะไรบ้าง ตนเองคิดว่าให้ครู มาควบคุมดูแลนักเรียนอย่างเดียว แต่ไม่ใช่ เอิญกระผมเองเดินเข้ามา ก็มองไม่เห็นเด็กสักคน เหลือบดูเห็นเจ้าวาดนั่งอยู่ เจ้าวาดก็ เรียกกระผมเข้ามา อ่า มาทำอะไร อ่ากระผมบอกว่าก็มาดูแลเด็กนักเรียนอาเอามามานั่งคุยกันก่อน หลวงพ่อว่างั้น เอามาวัดนี้นะ ครูต้องเข้ามาอบรมด้วย มา นั่งทำกิจกรรมอะไรกับเด็กด้วย ผมก็ แต่กระผมนี่มีโรคประจำตัวก็คือ เป็นโรคไขข้ออักเสบ นั่งขัดสมาธิไม่ได้ นั่งสมาธินั่งภาวนานานๆไม่ได้ หลวงพ่อก็ไม่เป็นไร มีเก้าอี้ข้างหลังให้ ก็งั้นผมก็สบายใจ อ้าวงั้นก็ไป กลับไปที่บ้านไปเอาชุดเอาเสื้อผ้ามา มาเตรียมตัว มา ทำ กิจวัตรกับเด็กๆ ก็กลับไปบ้านอีกครั้งหนึ่งไปเตรียมเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย พอตกเย็นมาก็ อาจจะก็เตรียมตัวมาวัดนะครับก็ มาทำ เวียนเทียนที่วัด กระทำที่โบสถ์ นั่นคือก็วันแรกก็ประทับใจในกิจกรรมการเวียนเทียนของวัดแห่งนี้ คืนวันแรก หลวงพ่อก็เรียกไปว่ามีที่นอนหรือยังผมก็ตอบว่าไม่มี เจ้าวาดก็ ให้ คุณพี่นะก็จัดที่นอนให้ แล้วก็พาไปที่ กุฏิ หลังนู้นนะครับพอวันแรกที่นอน นะครับก็ไม่มีใครนอกจากกระผมคนเดียว ก็ คิดไปต่างๆนานาเพราะว่าตนเองเนี่ยเคยประสบพบกับ สิ่งที่ ดำๆทั้งหลาย หลายครั้ง คือคือพูดก็คือพบผี หลายครั้งเพราะว่ากลัวเป็นคนกลัว นะครับ ถามคุณพี่มีใครนอนด้วยไหม ถามว่าไม่มีนอนคนเดียวนะครับ ก็สามทุ่มกว่าก็ ไหว้พระสวดมนต์นะครับก็ยังไม่นอนไม่ค่อยจะหลับ นะครับก็ภาว ภาวนาอรังสมาไปเรื่อยๆ จนกระทั่งหลับไปเมื่อไหร่ไม่รู้ แล้วก็ตกกลางกลางคืนก็ได้ยินเหมือนเสียงคนกรน ผมก็เอ๊ะจิตเราสะดุ้งตื่นหรือเปล่า ปรากฏว่าเป็น เสียงกรนของตนเอง ก็อดใจไม่ได้ ก็นอนต่อ นะ ก็คือแรกก็ไม่มีอะไร นะครับ นอนจน ระฆังปลุกตอนตีสาม ตอนตีสามก็เป้งเก่งเก่งเก่ง ปลุก จนคิดว่าเอาไปฝันเลยครับ ฝันเลยคืนแรกไม่รู้ว่าเป็นเสียงนาฬิกาจริงหรือเสียงนาฬิกาฝัน มันฝัน จนสาม ตีสามครึ่งพระอาจารย์นะก็มา มาปลุกนะครับก๊อกห้องก๊อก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 ก็สะดุ้งตื่นทีนี้ก็รีบนะครับรีบกันใหญ่เลย ก็รีบ ล้างหน้าแปรงฟันก็รีบมาทำวัดเช้า นะต่อตอนวันแรกนะครับ สำหรับในการ เดิน วันแรกนั้น ก็รู้สึกว่ามันทรมานมาก ทำไม มาเดิน เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาก็ไม่รู้ว่า ถามใจตนเองเหมือนกันว่าอย่างที่คุณครูหลายท่านเมื่อกี้พูดว่าเราเดินทำไม หงุดหงิด อะไรก็บ้างไม่รู้วันแรกสติไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว คิดไปเรื่อยเปื่อย ปวดก็ปวด ให้ปวดนั่งพักดีกว่า นั่งพักทำมือสร้างจังหวะไป เมื่อสร้างเบื่อก็มาเดินอีก เดินไปเดินมาเดินเบื่อก็มานั่งอีกวันแรกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งยังไงไม่ทราบ จน เสร็จสิ้นวันแรกผ่านไป ตกวันที่สอง ก็ พระอาจารย์ อ่าก็ ไป เรียกเรียกเข้าไปคุย นะครับทั้งท่านผอ.ด้วย ไปสอนในเรื่องของ การทำยังไงให้เรารู้สึกตัว นะครับก็ รู้ขึ้นมานิดนึง จากระดับที่ไม่รู้อะไรเลย ก็รู้มากขึ้น นะครับฉะนั้นก็ ทำตามที่หลวงพ่อแนะนำ ก็ วันที่สองก็เดิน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 ไปเรื่อยๆภาวนาไปเรื่อยๆก็ยังไม่ค่อยมีสมาธิอีก ก็เลยใช้ การสวดในใจไม่ทราบว่าจะผิดจะถูกหรือเปล่าไม่ทราบ ก็สวดภาวนาอิติปิโสภควาสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ เดินไปก็สวดไปจบแล้วก็สวดอีก เอ้วิธีนี้ก็ ดีเหมือนกันแฮะ จิตเรา ไม่คิดอย่างอื่น คิดแต่ที่จะ ท่องภาวนา อิติปิโสไปเรื่อยๆเออเราว่าเออรู้สึกว่าเย็นขึ้น เย็นขึ้น พอรู้สึก หนักๆที่เท้าหน่อยก็ก็เอามานั่งสร้างจังหวะ นะครับ พอถึงวันที่สามที่สี่ที่ห้า ก็รู้สึกว่ามีรู้สึกตัวมากขึ้น มีสติมากขึ้น จิตใจไม่ล่องลอย อ่าอยู่กับเนื้อกับตัว แล้วก็ สามารถที่จะนั่งพับเพียบที่พูด ลักษณะนี้ได้นานกว่าปกติ เพราะปกตินั่งแป๊บเดียว ก็ต้องขยับไปขยับมา เพราะว่าเข่าข้างขวาเวลาพับปุ๊บนี่มันจะรู้สึกปวด พับไม่ได้เต็มที่ ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นอัศจรรย์อะไรหรือเปล่า ครับผม คิดว่าน่าจะเป็นการที่ เราได้เจริญสติภาวนา อาจจะทำให้ส่วนนี้ พยาธิที่เกิดขึ้นอาจจะทุเลาไปบ้าง
วิธีการที่ที่ฝึกปฏิบัติตรงนี้จะนำไปประยุกต์ใช้ในโรงเรียนได้อย่างไร
วิธีปฏิบัตินี้ก็คือทำให้เรามีสติมากยิ่งขึ้นเวลาจะทำอะไรก็ตามแต่ขอให้เรารู้สึกตัว รู้สึกตัวในการที่เราทำอะไรและมีสติขอรับ
แล้ว การนำไป ใช้เนี่ยหรือว่าจะ เลิกไปเลยหลังจากนี้วิธีการ
จะนำไปใช้อยู่ครับผม
จะใช้ด้วยวิธีการทำตามรูปแบบหรือนอกรูปแบบ
ทำตามรูปแบบครับผม
เป็นรูปแบบนะ
ครับผม
แต่ตอนนี้รู้จักวิธีที่จะนำไปประยุกต์ใช้เป็นหรือยัง
ครับผม
เช่น เช่นทำอะไรได้
อ่า เช่นเวลาจะจะให้เด็กทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ต้องดูก่อนว่าอันเด็กพร้อมหรือยัง ว่าเด็กยังมีสมาธิหรือเปล่า ถ้าเด็กยังไม่พร้อม ถ้าเราสอนไป เด็กก็ไม่ฟังอยู่ดีเพราะนั้นจะทำยังไงก็ตามแต่ให้เด็กมีสมาธิก่อน มีสติตั้งมั่นก่อนเราถึงจะป้อน ให้เขาไปครับ
อืม ก็ สรุปจากสายตาอาจารย์ความแตกต่างของเด็กก่อนมาแล้วจนมาถึงวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงไหม
จากสายตาของกระผมแล้วมีการเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับกระผม
อ๋อแสดงว่าอยู่ที่โรงเรียนร้ายกว่านี้ใช่ไหม
ร้ายกว่านี้ครับ
คิดว่าน่าจะพัฒนาต่อไปไหม
ครับน่าจะพัฒนาต่อไปครับผม
โอเค โอเคก็จากการประเมินผลทั้งหมดทั้งอาจารย์ทั้งกี่ท่านทั้งหมด คุณครูกลับไปนั่งที่เดิมได้อาจารย์แปดท่านเนาะ อาจารย์ทั้งแปดท่านก็เลือกได้ <coughs> ประเมินผลจากการที่ฟังบรรยายสรุปโดยเฉพาะอาจารย์บุมาศิรวัฒน์นี่ก็ได้ <coughs> ปรากฏว่าได้ มาทำความรู้สึกตัวแล้วก็รู้สึกว่าตัวแรกก็ทำไม่ค่อยได้ พอทำไปทำไปก็ สำหรับการนั่งเนี่ยนั่งได้น้อยเนาะ เดินได้มากกว่านะเอานักเรียนชายขยับขึ้นมาตามแถว เดินได้มากกว่าแล้วก็คิดว่าจะนำ เอาโครงการเนี่ยไปพัฒนาต่อไปโดยการครู คิดโครงการไว้ว่าจะใช้วิธีการเจริญสติแบบนี้ เป็นการทำโทษสำหรับคนที่บกพร่องในหน้าที่วิธีการวิธีหนึ่ง อาตมาก็ขอเสนอแนะว่ากรรมฐาน วิธีการเคลื่อนไหวเป็นของละเอียดอ่อน เราจะต้อง
อยู่ท่านหนึ่งต้องขอชื่นชม กลุ่มสามคุณคมกฤษคุณออกมาข้างนอก คุณคมกฤษคุณออกมาข้างนอก
เอาตัวนี้ติดไว้ครับ มันจะอัดเสียงเอาตัวนี้ติดไว้กับไมค์ครับ
นะฮะ
ติดไว้กับไมค์ตอนอาจารย์พูด
ติดไว้ไหนนะ ติดไว้ไหน
ติดไว้ที่ไมค์ครับข้างๆข้างๆ
ติดไว้ คุณคมกฤษคุณหันหน้าไปทาง คณะครูอาจารย์และนักเรียน ยืนขึ้นเดียวยืนขึ้นเขาจะได้เห็นนะ เพราะสรรเสริญเราต้องสรรเสริญคนดีมีคุณธรรม อาตมาถามคุณคมกฤษว่า อยากให้ทำอะไรและอยากให้เพื่อนๆทำอะไร คุณคมกฤษตอบเพื่อนๆอีกสักครั้งนะฮะอ่ะ
ไมค์ตัวนั้นมา
มีมีหมายไหม ต้องตอบให้ตรงกับคำตอบที่ท่านตอบผมนะครับอ่ะเอาตัวนี้